ยังไงอะคะลูก หนูรู้จักเหรอ โอ้รู้จักจากไหนอะคะ แม่บีรู้จักเหรอคะลูก อ๋อ ทำไมหนูเก่งจังเลยอะหนูดูจากไหนอะคะ หนูดูจากไหนอะคะ หันทางไหนคะเนี่ย ใช่เหรอคะ เอาเอาทางนู้น ทางไหนอะคะลูก จับด้านข้างข้างกระดานอ่ะถูกแล้วค่ะลูกนั่งเลยค่ะ ทำไมหนูเก่งจังเลยอ่ะรู้จักด้วย เอาขาขึ้นค่ะลูก อ่ะเอาขาขึ้นแล้วก็นั่งค่ะ อ่าอย่างนั้นละค่ะฮึบ อ้าวต้องจับอันนี้ด้วยเหรอ ไม่ต้องวางไว้อันนี้หนูจับข้างนี้ ไปแล้วนะ บึ้นจับไว้ดีๆนะลูกโอ้ยเก่งจังเลย โอ้ สุดยอด เอามาทางนี้ลูกมาทางนี้มาไม่ได้ต้องลงมาลงมาข้างล่าง เอาไว้อย่างนั้นแล้วค่ะลูกเดี๋ยวแม่ไปเก็บให้ โอเคเก่งมากเอาลงมาด้วย มีความพยายาม เบบีวางไว้เอาอันนี้ก็ได้เหรอ เอาอันนั้นเหรออ่ะโอเค ไม่เก่งจังเลยอ่ะหนูรู้ได้ยังไงอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะหนูรู้ได้ยังไงว่าเล่นแบบเนี้ย